นิทานเรื่องหนอนน้อยย้ายบ้าน ในไร่องุ่นแห่งหนึ่ง หนอนน้อยชื่อซนซนอาศัยอยู่กับแม่หนอน วันนี้อากาศร้อนมาก หนอนน้อยถามแม่หนอนว่า ทำไมเดี๋ยวนี้อากาศร้อนขึ้นทุกวันเลยครับ แม่หนอนบอกลูกหนอนว่า อากาศร้อนเพราะลุงพระอาทิตย์ พวกเราย้ายบ้านไปอยู่ในโพรงของพี่กระต่ายกันเถอะ ในโพรงกระต่ายมีกระต่าย กบ จิ้งหรีด ไส้เดือน และสัตว์อื่นๆ มาหลบร้อนมากมาย หนอนน้อยถามพี่กระต่ายว่า ทำไมบ้านของพี่กระต่ายยังร้อนอยู่ล่ะจ๊ะ กระต่ายตอบว่า ลองไปถามพระอาทิตย์ดูสิ สัตว์ทุกตัวก็บอกว่าอากาศร้อนเป็นเพราะพระอาทิตย์ส่องแสงมากขึ้น หนอนน้อยออกมาจากโพรงและตะโกนถามลุงพระอาทิตย์ว่า ลุงพระอาทิตย์ใจร้ายส่องแสงมากขึ้นทุกวัน พวกเราร้อนจนจะทนไม่ไหวแล้ว ช่วยส่องแสงให้น้อยลงหน่อยได้ไหมครับ ลุงพระอาทิตย์ตอบว่า ลุงส่องแสงเท่าเดิมมาตั้งนานแล้ว แต่ที่โลกร้อนขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเจ้าหนอนน้อย หนอนน้อยส่ายหน้า หนอนน้อยนั่งบนใบองุ่นวิเศษ ตามลุงพระอาทิตย์ไปดูสาเหตุที่ทำให้โลกร้อน เจ้าดูนั่นสิ ควันจากท่อไอเสียของรถมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาก ทำให้โลกร้อน ลุงพระอาทิตย์ชี้ให้หนอนน้อยดู เอ๊ะ นั่นควันอะไร หนอนน้อยถาม เจ้าลองไปดูใกล้ๆสิ ควันจากการเผาขยะหรือเผาป่าก็ทำให้โลกร้อน ลุงพระอาทิตย์บอก ตอนนี้หนอนน้อยเข้าใจแล้วว่าโลกร้อนขึ้นมาจากฝีมือมนุษย์ ทันใดนั้นเอง เมฆฝนก้อนใหญ่วิ่งไล่ตามมาพร้อมกับฝนตกหนัก สายฝนพัดพาหนอนน้อยตกจากใบองุ่นวิเศษและไปติดกับขอนไม้ หาทางกลับบ้านไม่ได้ ฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มสดใส ลุงพระอาทิตย์กลับมาอีกครั้ง หนอนน้อยถามว่า เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้อากาศร้อนมาก แต่จู่ๆฝนก็ตกหนัก ลุงพระอาทิตย์บอกว่า นี่แหละผลของโลกร้อน ทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิด ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป คน สัตว์ และพืชก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติภารกิจพิชิตโลกร้อนกันได้แล้ว หนอนน้อยบอก